ได้เหรอ
ไม่อยู่แล้วไม่มีใครอยู่แล้วแบบนั้นเขารื้อหมดแล้วไม่เหรอ
มีอยู่
เขาเคยเข้า
หรือที่ไหนแล้วมันก็ยังอยู่นะ ไงเจ๊งอ่ะ
เนี่ยมันไม่โต
มานอน
เออ น่าจะดีกว่า
เออเอาถือว่ามาเที่ยวบรรยากาศ มึงจะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ย
ไอ้ถ้ามึงถ้ามึงกินอย่างเงี้ย ชุดสามเก้าเก้านิดเดียวนะหมูกระทะดูดิ ไม่ได้เยอะนะ
เอานะ
เขาให้คนละชุดหรือชุดเดียวว่ามัน
ก็คนละชุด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  ห้ามแย่งกันกินนะ โอ้โหเน็ตแรงวะเนี่ย
ยังค้าค่าเน็ตอยู่เลย
โอ้โหตายแล้ว
หมุนไม่เลิกใช่ไหม
อาหารไม่มีไม่ใช่มันเห็นปิดรูป
ถุงนั่นมายัง
นนท์ตกปลาได้เลยตกได้แล้วเนี่ย
ตกได้เลยตกอยู่
ถุงหมูอ่ะ
เออ
แล้ว
ตกเลยนะจะตก
หมูอ่ะ
ตกเลยตกเลย
น้ำนะ เออโอเค
ตกแม่งตกทั้งปลาตกทั้งน้ำด้วยเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวถ้าไม่ได้ดำแม่งลงน้ำ
ไม่ไม่
ได้ไหมล่ะได้ไหม
เลย แต่ถ้าไม่ได้ดำแม่งลงไปจับในน้ำ
นี่
เหรอ
จบ
ไอ้นนท์
โอ้โหเอาเลยนะเอาเอาเอาให้ได้เลยนะ
ไอ้นนท์ เดี๋ยวออกซื้อเหล้าแล้วเดี๋ยวดูตลาดถ้าเจอตลาดที่ประมาณ
ตกปลามาตกปลา
ผมเต้นไหนได้ทั้งนั้นแหละ
เข้าได้แล้วเหรอเขาบอกเหรอ
ได้แล้วได้แล้วเขาบอกแล้ว
ใครเอาเต็นท์นี้ไป
เต้นไหนได้ผมได้หมดอ่ะ
อ่ามึงเต็นท์ข้างนอกเลยนนท์ เปิดประทุนอยู่นะ
ได้ป่ะ จริงนะ
ให้ยุงหามามึง เออมันเป็นแอร์นี่เคลื่อน อะไรนะ
หางยาง
อะไรนะเค
เขามี
ถ้าดีจะทีเหลวไหมเนี่ย
มีอาหารปลา
อ๋อ
มีอะไรไหม
ได้แน่นอน
ไม่มีไม่มี
กี่คันน่ะ
ปลาฉลาม
ทีเหลวอ่ะ
อันเดียวมีค่ามัดจำสองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้
ได้ปลาอะไร
เยอะหรือเปล่าก็รู้แล้วอันเดียว
ปลาซิว
เออแต่ค่ามัดจำคืนสองร้อยห้าสิบ
ปลาซิวกิวรู้จัก
รู้แล้วเมื่อกี้กูมัดจำให้หนุ่มไปสี่พันแล้ว
มัดจำค่าอะไร โอ้ยังนี่
ยังเหรอแล้วคิดว่าได้ไหม
ได้ดิ
ได้ได้ได้ตก
เออได้โต๊ะ
ได้ตกอ๋อได้ตกนะ ได้ตก ทำไมไม่ซื้อปลากินอ่ะ ทำไมไม่ซื้อปลากิน อ้าวงง
ไปซื้ออะไรบ้างนะเอา ปิดดีๆระวังเต็นท์เขาพังเสียค่าประจำไอ้เหี้ย โอ้ปวดหัว
อะไรอ่ะ
ร้อน
เออเดี๋ยวเราก็เย็น
ร้อนจนปวดหัวเลย ที่ว่าซื้อมาตั้งหากก็นั่นแหละกินรวม
ใส่เลยใส่เลยเต็มเลย
แข็งมีอีกว่าลูก
นี่ครับ
น้ำแข็งนี่เราสั่งเพิ่มได้ป่ะ
เออใส่น้ำแข็งเยอะๆ ได้สั่งเลย
สั่งได้ตลอดนะ
เนี่ยเดี๋ยวนนท์เดินตามพี่ไปเอากระติกใหญ่มานะ
อ่าอ่า
แล้วก็เทเอากระติกแล้วก็เทใส่แล้วก็สั่งเข้ามาเลยสี่
ไม่เอาแค่นี้ไม่เอา
เข้าใจป่ะ เดี๋ยวก็งงเนี่ยอันนี้อันนี้หมูกระทะหรือจิ้มจุ่ม
อันนี้เป็นหมูกระทะ เหมือนจิ้มจุ่มหมูกระทะวางได้มั้งใส่น้ำมันมั้ง
แบบไหนลูก
อ๋อต้มแน่เลย
อ๋อ
อันนี้แบบแบบกระทะ
แล้วมันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
สุกี้สุกี้ เอาอย่างนี้ไหม
จริงครับ เออมึงถ่ายคอนเทนต์ได้แล้วน่ะ เล่ามาอยู่
พี่ง่วนอยู่นะ อย่าเรียกใช่ไหมดำ
จ้ะ
เนี่ยกูย่างก็สองไม้ที่เนี่ยเอาเอาจานมาออกมา
ก็จานดียังไง
ไอ้เหี้ยแม่งกินเบ็ดหล่นเลยไอ้เหี้ยไหนได้ปลาตะเพียนไอ้เหี้ยเออถ้าถ้าเป็นโลเอาป่ะ นอน นอน
ฮะ
ถ้าตะเพียนเป็นโลเอาป่ะ
เป็นโล
เอาดิ
ตะเพียนก็ไปต้มได้อะ
เออต้มได้แต่ก้างมันเยอะไง
น้ำจิ้มจะให้มา นี่ไม่แก่
เอาแกะใส่กล่องเลยหนุ่ม
แก่เลยอ่ะ เอ๊ะทำไมไม่เอาผักมาใส่อ่ะ
อะไรนอนนี่มันของเราอยู่แล้ว
เอาผักใส่เลย
เนี่ยกินยาก
มานั่งเอาเก้าอี้ให้หลานนั่ง
เอา นี่ไง นั่ง
นั่งกับพ่อหน่อยลูกมานั่งย่างกับลุงนี่มา อ๋อ
ตกปลาก็ไม่ได้กินไม่ได้อะไรเลยอะไรอ่ะ
ยาย
โอ้โหอยากกินเฉย
My people, some of them have run away to the hills and have no shelter, no food. No one knows where they are. Hear me, my chief. I am tired. My heart is sick and sad. I will fight no more.
อืม
My people.
หนุ่มไปบอกเขาแก๊สหมด สรุปลูกคุณหมีไปนอนกันหมดแล้ว แก้วเป็นอยู่นี่เลยลูก เอากินเหล้าเดี๋ยวเฮ้ย โหซื้อมาสามสี่ขวด
ซื้อเยอะ
ก็ซื้อไว้นั่นแหละ
กลัวว่า
เดี๋ยวขาดก็เฮ้ยไม่พอ
วิ่งไปถอด
ยังยัง
ยังอะไร
อ้าวยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีกเหรอ
หยุดไป เด็กจะกินอยู่
ฮะ อืมตรงขนาดนี้ยังไม่หยุดอีก
อร่อย
จะตกปลาแล้วไม่เกี่ยวเบ็ดเนี่ย
ตกปลานี่ไงเห็นมันเนี่ยเวียงท่าเวียงเนี่ยดีไหมได้ไหมได้ไหม
ไอ้ยูนี่จะได้แดกไหมเนี่ย
ได้ได้ได้กินดีได้กินเนี่ยเนี่ย
กูว่าเดี๋ยวมึงได้เก็บเบ็ด
โอ้ ยได้ได้เอาเอาเลยเอาแล้วดูนะ
จะวิ่งได้ตามเบ็ดแน่เลย
ปากโคปากโคปากโคเอาละ
โอ้โหเฮียแดกให้วะเดี๋ย
เอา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  ปาบ
หรอกไอ้นนท์มันอยู่ตั้งนู่น
จะไปไหน
เดี๋ยว
ได้ไหมเนี่ยได้ไหม
ไม้นี้ก่อนไม้นี้ก่อน
ได้นะ
ฮะ
ได้ไหมปลา
ได้ได้ได้
แล้วปลาจะเอาไปกินไหมเนี่ย
กินดิตกแล้วก็ต้องกินดิ
กี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้โหแต่เช้ามืดเลยตั้งแต่ตีสี่ยังไม่ได้สักตัว
งานเห็นไหมลิเวอร์พูลชนะแมนยูเจ็ดศูนย์เข็ดไหมเออ แต่ปีเนี้ย ปีเนี้ย แชมป์แน่นอน ขาดไหมล่ะอาร์เซนอลขาดไหม เหมือนขาดไหมล่ะ น่าจะขาดอ่ะ ดูแล้ว ขาดใจด้วยแหละ ที่เห็นลิเวอร์พูลได้แชมป์นำห่างขนาดนี้
อ่าคัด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 เดี๋ยว
อ้าวนี่ยังกล้าใส่อีกเหรอเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยยังกล้าใส่อีกเหรอฮะ มันยังไงยังกล้าใส่อีกเหรอ
ก็ใส่หน่อยได้แชมป์ได้แชมป์
ฮะ มันกลายเป็นขนมหวานไปแล้วเข้าใจไหม ได้มันก็ขาด
ถอดทิ้งน้ำเลยเหรอ
ยังกล้าใส่ โยนทิ้งไปเลย
ปีนี้ได้ถ้วยนะ
อืมไม่ใช่อะ
ถ้วยหรือจาน
ถ้วยถ้วยถ้วยน้ำถ้วยถ้วยถ้วยน้ำจิ้มเอาถ้วยน้ำจิ้มไปถ้วยน้ำจิ้มก็ไม่ได้
อย่าสะดุดนะ
ไม่ซีมีสะดุดไม่มีสะดุดของของแท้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 
เหรอได้แน่นอนเลย
ได้ได้ ยังกล้าใส่อยู่เหรอเนี่ย
กล้าสิ
ตัวเนี้ย
เออทำไมใส่ไม่ได้เหรอ
กินเหล้ายังไม่มีใครกินเลยเนี่ย
สิบสามแต้มแล้วนะ
เดี๋ยวก็ได้ช่วย
กินกินพร้อมๆกัน
เจ๊ปีไม่มีว่ะเพื่อน กินกิน ไอ้เหี้ยพยาธิไข่ไส้แล้วกูหิวเหี้ย
อะไรถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
พยาธิกูไข่ไส้แล้วไอ้เหี้ย
เอาไข่เอาไก่ทอดอีกเอา
ถ่ายคลิปก่อน
ไอ้อิงมันมันกินไปแล้วไป
นี่มีดอกนี้ด้วยโอ้โหเหี้ยไม่ไม่น่ากินเลย
กินดิ
เพราะอะไรอะสวยจัดเนี่ยดอกทองน่าเก็บไว้
กินได้วะชาไปอย่าง
นี่ไงจิ้มเนี่ย
แล้วมันกินได้เหรอวะไอ้ไอ้เนี่ย
เออเขาใส่มาเป็นระดับอันนี้เฉย
จิ้มน้ำจิ้ม
อ่ะ
จิ้มจิ้ม
พี่ดา
ถ่ายคลิปก่อน
อันนี้เราแก้ม
อิงไข่ดาว
เออเหรอโอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเก็บเก็บกระดุมกระดาให้ดี
เราก็มันไม่อยากให้กินอีก
ปลามันกินทาโร่ไหม เอาทาโร่ไปผัด
เดี๋ยวก็มันง่ายๆเออนั่นแหละ ปวดหน้าร่องอย่างเงี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอนม
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ เอาเออใส่น้ำไว้
เนี่ยเอาน้ำนั่นใส่เดี๋ยวหล่อวะเนี่ย
ไหนอะ
ตายนะนี่ไงน้ำในในห้องน้ำอ่ะ
ขาดอีกแล้วเด็
โอ้โห น้ำในห้องน้ำไงใส่มัน
น้ำมันก็ตาย
มาไม้
ปลาไม้เหรอโอ้หมานกันไหนเดี๋ยวดูดิ
ไม่เอาเขาจะได้
โอ้โห ปลาไม้ครับเพื่อนๆหมานวันนี้หมาน
กินในลาบ
นี่เลิกยามยามดีนะครับ นี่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 พี่น้องดูแล้วปลาไม้
เราด้วยนะใส่กับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
มันก็มีมานั่งเล่นนั่งกิน
เออผม
นั่งบรรยากาศ
มีเราเนี่ยมันตกปลา
นี่คือประสบการณ์นะ
บินสูงเหรอบินสูงเหรอสูงไหม
สูง สูง
สูงถึงไหนอ่ะ
แชมป์อ่ะ
แชมป์ไหมแชมป์ไหม
อาร์เซนอลยังต้องต้องกระเด็นอ่ะ
ร้อน
โอ้
นี่กู
ยหนาวไหมหนาวไหม
อาร์เซนอลอาร์เซนอลยังต้องกระเด็นอ่ะ
โอ้ยกระเด็นเลยเหรอ
นี่สุกยัง
อาร์เซนอลยังต้องกระเด็นอ่ะ
ระวังระวังสะดุดนะ
ไม่มีสะดุดแล้ว
ไปยาวเลย
ยาว
แชมป์เลย
แชมป์
โอ้โห
ถ้าไม่แชมป์นะ นี่ นี่
มันร้อนมันร้อน
สองไม้น่ะไม่รู้ใคร
โอเคนะแชมป์แน่นอน
โอ้โห
ไม่ถ้าไม่แชมป์อ่ะถ้าไม่ถ้าไม่ได้แชมป์อ่ะ
ไม่ได้แชมป์ก็คงนอนข้างข้างข้างศาลาแหละ
โอ้โอเคนะ
จริง ใส่ไว้ดิเนี่ยรออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะได้อะไรทำไมเนี่ย
ไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ยต้องโทรสั่งอะไรเนี่ย โอ้ไปก่อนเลย เหี้ยส่งไม่ส่งไม่รู้แล้วแดกก่อน
เนี่ยพ่อยังไม่ได้กินอะไรเลย
อืม
มีเปล่าช้อนชุดนึงอ่ะ นั่นน่ะเป็นไรหรอยหนุ่มกินได้จานไอเคอ่ะ
อะไรอ่ะ นี่ไง
แล้วก็มันมันหมดยังดูดิ นี่กินเลย
หมดยังผักอะผักอะ
นี่นี่มีมีผักผักยี่สิบ
ไม่ใช่
ผัก
ผักผัก
ผัก
ผักไม่ใช่ผักแบบนี้ผักนี่ผักนี่เอ
ผักเหรอ
อ
โอ้ย
ผักนี่ผักนี่ไม่ใช่ผักแบบนี้ผักนี้มันเซ
ผักยี่สิบ
เถียงเจ๊
ผัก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 
เถียงอันนี้
ผักนี้มันเซไม่ใช่ต้องเอาผักแบบนี้เออเอามากินบาร์บีคิว
อ๋อ เอาเอาเอาโอเคเอาไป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 
มานะ เอาไปเอาเอง
ฮะ นี่เหรอกุ้ง
อืม
ไม่มีกุ้งอะกุ้งมันไปไหนอะ
กุ้งไม่ว่าง
กุ้งไม่ว่าง ไม่ว่างเหรอกุ้ง
อืม
ไม่เอาเอง ไม่ไหวแล้ว
ขออย่างนะ
หลุดเหรอได้ไหม
จับยัดใหม่ถ้าเป็นไอ้หนุ่มมันต้องจับยัด
ยัดเข้าไปใหม่โอ้ยหลุดไหมหลุดไหม
ครับ
โอ้ยไม่ท้องดิ
กินดีอยู่กินดีอยู่
กินดีอยู่อ๋อโอเคถ้ากินดีอยู่
แต่วัดไม่ติดเองวัดไม่
วัดไม่ติด ไม่มีฝีมือดิ
โง่กว่าปลา
เหรอแล้วอย่างนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ลูกดิหลุดบ่อย
ได้มาห้าหกตัวแล้วครับ
อ๋อห้าหกตัวแล้วเหรอ
ทำเป็นเล่นนะ
เออเก่งเก่งฝีมืออย่างนี้ฝีมือ
บอลในเกมห้าร้อย
เออ เอ๊ะเอากุ้งให้หน่อยดิ
ขายยังไม่ตายเลยเอาไหม
อะไรอ่ะ
ไม่สุก
เหล้า
อร่อยไหม
อร่อย
โอ้
ดามาปะเนี่ย
ไอ้หนุ่มเหล้าโซดา
ติดคอเลยว่ะ
ถือไม่เอกเมื่อกี้ นั่งไงนั่งไง
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
สุดยอดสุดยอดนะอร่อยมาก
อร่อยมาก ไม่เอาแก้วให้ทิ้งมัน ใครเพื่อนมึง
อ๋อ มึงเพื่อนกูไหม
ใครเพื่อนมึง
มึงเพื่อนกูไหม โอ
ใครเพื่อนมึง้
ยไม่ใช่ดิ
บอกว่ามึง
มึงอ่ะแล้วมึงกับเพื่อนกูไหม
ตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันอะไรวะ
เพื่อนกูไหม
ถ้ามึงถามมึงเพื่อนมึงไหม
เออ เพื่อนไหม
ใช่
เพื่อนกูไหม แล้วเนี่ย
มึงรำคาญใช่ไหม ใครเพื่อนมึง
เออแค่นั้นแหละจบ